ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เช้านี้ขอเสนออะไรในไงกรานาด้าคุยผีขอยืมตัวเปสตรีนะโดยงานนี้ทางกรานาด้ากำลังที่พยายามจะเจรจากับแมนยูเพื่อจะดึงฟอร์มของฟานกุนโดเปสตรีมาเสริมแนวรุกด้วยสัญญายืมตัวในครั้งนี้ โดยทางกรานาด้าก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรร่วมกับทาง พี เอส วี ไอโฮเฟน และก็ทาง แอล เอ Galaxy ที่กำลังเจรจากับทางแมนยูเพื่อจะดึงฟากุนโดเปสตรีแนวรุกวัยสองปีรายนี้ไปเสริมทัพด้วยการสัญญายืมตัวตามการรายงานจากทางบุญโจเชปอร์ติโบเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานับตั้งแต่ที่ทางอาเรอันโดเฮซุสเมดินาเข้ามารับตำแหน่งเทรนเนอร์ต่อจากทางปาโบโรเปสทำให้สโมสรทำการเซ็นสัญญากับนักเตะหน้าใหม่เพิ่มเติมเพื่อจะพยายามจะรักษาสถานะบนเวทีลาลิก้าซีซั่นนี้หลังการดึงอัลกุสโตมาเชยานายทวารชาวอาร์เจนตินวัยสิบปีมาจากทางด้านของริเวอร์เพจด้วยสัญญายืมตัวบรูโน่เมนเดสกองหลังทีมชาติอุรุกวัยที่ย้ายมาจากทางโครินเทียแบบไม่มีค่าตัวซึ่งมาสเตงอัลการาที่ย้ายมาจากทางด้านของเรอัลบอยดริกด้วยค่าตัว สองจุดเจ็ด ล้านยูโรและก็คามิลเพียสคอสกี้ที่มาจากทางด้านของซัสบวกด้วยสัญญายืมตัวในครั้งนี้โดยตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่ากรานาด้ากำลังเจรจากับทางแมนยูเพื่อที่จะดึงอาปอยสตรีนะฮะมาเสริมแนวรุกด้วยสัญญายืมตัวแต่ว่าสโมสรแฟนอาดารุนเซียยังต้องแข่งขันเพื่อจะแย่งตำแหน่งกับทาง พี เอส วี ไอโฮเฟนของเนเธอร์แลนด์และก็ แอล เอ Galaxy จากทางเมเจอร์ลีกที่ต้องการเซ็นสัญญากับนักเตะในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ โดยสำหรับทางเปยิสตรีวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ลงเล่นทั้งหมด สิบสี่ ครั้งภายใต้สัญญาคุมทีมของเอริกเทนฮากทำไปทั้งสิ้น สาม ประตูกับไปหนึ่งแอสซิสต์และแม้ว่าจะลงเพียงแค่ สามร้อยหกสิบหก นาทีก็ตามทีซึ่งแนวรุกชาวอุรุกวัยนั้นเคยมาเล่นบนเวทีลาลิก้ากับทางอาราเบสด้วยสัญญายืมตัวในช่วงครึ่งหลังของซีซั่น สองพันยี่สิบ ต่อเนื่องจนถึงฤดูกาลถัดมาและก็หวนทีมคืนปีศาจแดงในช่วงซีซั่นนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเบรนท์ฟอร์ดใกล้จะคว้าตัวเรกิลอนแบบยืมตัวนะ โดยงานที่ทางเบรนท์ฟอร์ดใกล้ที่จะได้ข้อสรุปในการคว้าตัวเซอร์คิโอเบรกิลอนแบ็กซ้ายสเปอร์มาร่วมทีมแบบยืมตัวตลอดช่วงฤดูกาลที่เหลืออยู่แล้วต้องย้อนกลับไปในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลเรกิลอนเองนั้นก็ถูกแมนยูนะฮะยืมตัวไปใช้งานด้วยสัญญาจนจบซีซั่นในช่วงที่ผ่านมาซึ่งผีแดงเองนั้นประสบปัญหาแนวรับบาดเจ็บหลายรายโดยเฉพาะกับตำแหน่งแบ็กซ้ายอย่างทางรุชอและก็ไทเรลมาเลเซียอย่างไรก็ตามเรกิลอนเองก็ได้ลงเล่นให้กับทางแมนยูไปเพียงแค่ เก้า เกมในพรีเมียร์ลีกรวมเวลาแล้วเพียงแค่ สี่ร้อยสิบสอง นาทีเท่านั้นและทีมของเอริกเทนฮากเองนั้นก็ยกเลิกสัญญายืมตัวส่งเขากับสเปอร์หลังผ่านมาเพียงแค่ครึ่งซีซั่นเท่านั้นซึ่งทางเรกิลอนเองก็ไม่ได้อยู่ในแผนในการทำทีมของ อังเก้ปอสเซโกกูและล่าสุดนั้นไก่เดือทองเองเนี่ยก็ได้บรรจุนะฮะบรรลุข้อตกลงในการยืมตัวหกเดือนกับทางเบรนท์ฟอร์ดได้แล้วและตอนนี้ทีมตราพึ่งเองนั้นก็พร้อมสำหรับการเจรจาในการตรวจร่างกายในครั้งนี้แล้วด้วยซึ่งสโมสรกำลังให้แบ็กซ้ายชาวสเปนรายนี้ตอบรับในการย้ายไปเล่นในลอนดอนตะวันตกในครั้งนี้ซึ่งทางสกายสปอร์ตเชื่อว่าเรกิลอนนั้นจะทำการตัดสินใจในคืนวันอังคารที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเบนฟิก้าปัดข่าวคุยผีปล่อยเนเวสนะ โดยทางเบนฟิก้าปฏิเสธว่าพวกเขาเองก็ไม่ได้พูดคุยกับแมนยูเกี่ยวกับการขายชูเอาเนเวสกองกลางดาวรุ่งให้กับทางสโมสรแห่งถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดโดยมีการรายงานออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วบอกว่าแมนยูกำลังเจรจากับสโมสรโปรตุเกสเกี่ยวกับข้อตกลงของเนเวสล่าสุดนั้นแถลงการเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาระบุเลยนะว่าเบนฟิก้าไม่เคยจะเริ่มพูดคุยกับทางแมนยูเลยหรือสโมสรอื่นใดเกี่ยวกับนักเตะรายนี้จากทีมอะคาเดมี่ของพวกเขาเลยไม่ว่าจะในฐานะใดก็ตามทีและไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นกันอีกด้วยดังนั้นข้อมูลใดๆที่ทางชี้ไปในทิศทางที่เอ่อเป็นเรื่องที่ไม่จริง สำหรับทางเนเวสผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์หมายอายุ สิบเก้า ปีรายนี้ได้รับการยกย่องอย่างสูงและเขาก็ติดทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่ไปแล้วมากถึง สาม นัดด้วยกันขณะเดียวกันแล้วแมนยูก็ปฏิเสธก็จะแสดงความคิดเห็นใดๆเมื่อได้รับการติดต่อจากทางด้านของสกายสปอร์ตอิตาเลียนในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับไม่ได้ตัดสินอนาคตฮอยสเบียร์ก่อนจะวันเส้นตายนะโดยการที่ทาง ปีแอร์ เอวิล ฮอยเบียร์นะฮะอาจจะไม่ได้รับการตัดสินใจเรื่องของอนาคตกับทางสเปอร์จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของตลาดนักเตะในช่วงเดือนนี้โดยทางไก่เดือทองค่อนข้างจะผ่อนคลายนะฮะเกี่ยวกับสถานการณ์ในตลาดซื้อขายหลังได้ผู้เล่นใหม่เพิ่มขึ้นมาสองคนแล้วและพวกเขาเองก็ไม่ได้เร่งรีบที่จะเปลี่ยนแปลงแผงมิดฟิลด์ในครั้งนี้มากมายสักเท่าไหร่นัก โดยพวกเขาเองนั้นก็จะได้พักสองสัปดาห์นะฮะและจะไม่ได้เล่นอีกจนกว่าจะถึงเกม เอฟ เอ คัพรอบสี่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคมและทางดันด้านไก่เดือทองเองนั้นอาจต้องการจะให้ฮอยสเบียร์ลงเล่นในเกมนั้นก่อนซะอีกนะโดยทางอีฟบิซูมาเองก็และก็ปาซาไปเล่นที่แอฟริกาคัพออฟเนชั่นขณะที่เจมส์เบดิสันและก็โจวานนี่โปรเซโลยังได้รับอาการบาดเจ็บและก็มีความหวังว่าทั้งสองจะอาจจะพร้อมกลับมาภายในช่วงสิบวันนี้ก็ตามทีโดยชอยเบียร์นี่ลงเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีในเกมที่เสมอกับทางแมนยูไป สองต่อสอง เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นเพียงแค่การลงตัวจริงนัดที่ ห้า ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ขณะที่อังเก้ปอสเซโกกูเองผู้จัดการทีมใส่ชื่อตัวสำรองเพียงแค่ หก คนจากปัญหาเรื่องของสภาพทีมที่เกิดขึ้นในเวลานี้ โดยเป็นที่เข้าใจกันนะว่าทางสเปอร์จะประเมินทางเลือกของพวกเขานะฮะให้ช่วงสุดท้ายวันสุดท้ายของตลาดและก็จะพิจารณา ก่อนเลยนะว่ามีใครกลับมาได้ในช่วงเวลานั้น โดยไก่ดือทองเนี่ยยังไม่ยอมรับข้อตกลงที่ถูกราคาถูกใดๆสำหรับทางฮอยสเบียร์ซึ่งยังมีสัญญาเหลืออีกตั้งสิบแปดเดือนและเป็นที่สนใจของจูเวนตุสและก็นาโปลีรวมถึงสโมสรต่างๆในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เป็นถึงแมนยูก็ว่าได้ในขณะนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของพวกเขาเรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาเรื่องยังไงมาแล้วนะแมนยูลุ้นเสริมขาเข้ารายแรกหลังปล่อยขาออกนับไม่ถ้วนในเวลานี้ โดยแมนยูก็มีลุ้นในการคว้าตัวแข้งขาเข้ารายแรกในช่วงตลาดเดือนมกราคมหลังที่ปล่อยนักเตะจากทางทีมไปแล้วหลายรายเลยทีเดียวโดยงานนี้ทางอเล็กซ์นะฮะครูซนักข่าวดังจากทางทอล์กสปอร์ตรายงานข่าวเลยนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นและก็ทางเรอัลมาดริดคือสองสโมสรยักษ์ใหญ่ที่ให้ความสนใจในการคว้าตัวเจอราร์ด เบรธเวชเข้ามาร่วมทีมหลังเจ้าตัวนั้นระเบิดฟอร์มจนกลายเป็นหนึ่งในแนวรับที่ฟอร์มร้อนแรงมากที่สุดของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในขณะนี้ โดยโอกาสที่แนวรับช่างร่างยักษ์นะฮะย้ายออกจากทางทีมนั้นมีสูงเป็นอย่างมากเลยนะเนื่องจากต้นสังกัดปัจจุบันอย่างเอเวอร์ตันเพิ่งจะฝ่าฝืนกฎทางการเงินของลิเวอร์พูลดีเป็นครั้งที่สองทำให้มีโอกาสไม่น้อยที่พวกเขาจะโดนตัดแต้มเพิ่มเติมจากครั้งแรกที่โดนไปสิบคะแนนถ้วนนะฮะซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงการตกชั้นลงไปเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพจะกลายเป็นเรื่องที่มองข้ามไม่ได้เพราะณปัจจุบันท็อฟฟี่สีน้ำเงินอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นสำหรับทางด้านของผลงานดาวโรจน์สัญชาติอังกฤษในรายการนี้นั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมหลายที่ติหลังยึดตำแหน่งตัวจริงได้ตั้งแต่เกมลีกนัดที่สามของฤดูกาลและก็นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาลงสนามกับทางลีกนะฮะให้กับทางทีมครบทุกนาที ยกเว้นแค่เกมกับทางเบอร์นลีย์ที่พลาดลงสนามเนื่องจากว่าสะสมใบเหลืองครบห้าใบแล้วในเวลานั้นเอานะครับผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาเข้าไปแมนยูอาจจะปล่อยแข้งขาออกรายที่เจ็ดหลังคู่เจรจาสะกิดต่อมมาแล้วนักข่าวเผยมีทีมติดต่อเข้ามาหาแมนยูนะฮะหวังจะให้ปล่อยนักเตะรายที่เจ็ดในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ โดยงานนี้ทางด้านของมาซิโอโบรเมโตนะฮะนักข่าวจากทางเรโบสื่อดังของประเทศสเปนรายงานข่าวเลยนะว่ากรานาดาได้เริ่มที่จะเปิดฉากเจรจากับทางฟากุนโดเปยิสตรีเรมเส้นดาวรุ่งวัยสองปีและในอีกไม่กี่วันข้างหน้าพวกเขาจะทำการติดต่อแมนเชสเตอร์โดยตรงเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการที่จะคว้าแข้งรายนี้เข้ามาร่วมทีมในครั้งนี้นะ โดยหลังจากที่ทางนี้ไม่นานฟาบริซิโอ โรมาโนเองนั้นก็ได้มาออกมายืนยันแล้วว่าเป็นความจริงนะฮะ เมื่อทางการันด้าสนใจจะยืมตัวตัวรุกชาวอุรุกวัยมาใช้งานจนจบฤดูกาล โดยมี แอล เอ Galaxy และก็ พี เอส วี Eindhoven เป็นอีกสองสโมสรที่จับตาสถานการณ์มาสักระยะหนึ่งแล้วสำหรับผลงานในรายการนี้ของปายิสตรีนั้นถือว่าค่อนข้างที่จะเงียบเหงา เนื่องจากเอริกเทนฮากเฮดโค้ชของทัพปีศาจแดงเองก็ไม่ได้มอบหมายโอกาสลงสนามให้กับเขาสักเท่าไหร่นัก หลังผ่านไปครึ่งฤดูกาลในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงฉันครับ ขอบคุณทุกคนตามชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ